สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะสอนเรื่องการแยกตัวประกอบนะครับ โจทย์คือ x กำลังสี่ลบหก x กำลังสองบวกแปด x ลบสามนะครับ ในคลิปนี้ก็จะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการหารสังเคราะห์ด้วยนะครับ ในการแยกตัวประกอบนั้น ตัวประกอบก็จะต้องตัวที่เอามาหารน่าจะเป็นตัวประกอบของหลักหน่วยนะครับ อย่างเช่นในที่นี้หลักหน่วยเป็นสามครับ ตัวประกอบก็จะต้องเป็นหนึ่งกับสาม ตัวที่น่าจะมาเป็นตัวประกอบของพจน์นี้ได้ก็น่าจะเป็น x บวกลบหนึ่งกับ x บวกลบสามนะครับ เอาล่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลย อันนี้เบื้องต้นเราลองตั้งสมมติฐานเล่นๆว่า x ลบสามน่าจะหารลงตัว ถ้าวิธีการแบบวิธีการแบบง่ายๆก็คือ x ลบสามจะต้องเปลี่ยนตัวตัวหารนี้จะต้องเปลี่ยนจากลบเป็นบวกเป็นเปลี่ยนจากบวกเป็นลบนะครับ อ่าเรามาดูกัน ตอนอันดับแรกเราก็ต้องเขียนเลขสัมประสิทธิ์กันก่อนนะครับ x กำลังสี่เป็นสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็นหนึ่ง x กำลังสามสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็นศูนย์แล้วก็ลบหกแล้วก็แปดแล้วก็ติดลบสามนะครับหนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง สามคูณหนึ่งเป็นสาม ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามคูณสามเป็นเก้า ลบหกบวกเก้าเป็นสาม สามคูณสามเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สามคูณสิบเจ็ดเป็นห้าสิบเอ็ดเป็นสี่สิบแปดครับ อ่าโอเค เดี๋ยวทวนนะครับ อันดับแรกหนึ่งบวกกับศูนย์ที่กำหนดมามาเริ่มต้นเลยหนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่งเสร็จแล้วเอาสามมาคูณกับหนึ่งเป็นสาม ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามคูณสามเป็นเก้า ติดลบหกบวกเก้าเป็นสาม แล้วก็สามคูณสามเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สามคูณสิบเจ็ดเป็นห้าสิบเอ็ด บวกกับติดลบสามเป็นสี่สิบแปด อันนี้คือตัวเศษนะครับ ซึ่งใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ลงตัว อืม ก็แสดงว่าอันเนี้ยมันหารด้วย x ลบสามไม่น่าจะเป็นตัวประกอบนะครับ จะสังเกตได้ว่าเราจะเอามาบวกนะครับ ความจริงถ้าจะเอามาลบก็ได้ก็คือเราก็ไม่ต้องแปลงแต่แนะนำว่าควรจะแปลงดีกว่า เพราะมันเพราะเวลาเราเราบวกเพราะว่าเราเราน่าจะถนัดบวกมากกว่ามาลบอืมเดี๋ยวเรามาดูกรณีอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือ x ลบสามไม่ได้และก็น่าจะเป็น x บวกสาม x บวกสามเดี๋ยวเราก็มา เลยครับอ่านเขียนเลขเลขสัมประสิทธิ์มาก่อน อันนี้ x กำลังสี่เป็นหนึ่งแล้วก็ x กำลังสามเป็นศูนย์ แล้วก็ x กำลังสองเป็นติดลบหก x กำลังหนึ่งเป็นแปดแล้วก็ลบสามนะครับ จะหารด้วย x บวกสามตรงนี้ก็ต้องเป็นติดลบสาม ศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง ติดลบสามคูณหนึ่งได้ติดลบสาม ศูนย์บวกติดลบสามได้ติดลบสามติดลบสามคูณติดลบสามได้เก้า เก้าบวกกับติดลบหกเป็นสาม แล้วก็ ติดลบสามคูณสามเป็น ติดลบเก้า แปด บวกกับติดลบเก้าเหลือติดลบหนึ่ง ติดลบสามคูณติดลบหนึ่งได้สาม ติดลบสามบวกกับสามเป็นศูนย์อ่ามาดูทวนอีกนิดนึงนะครับตอนแรกเป็นศูนย์แล้วก็หนึ่งมาบวกศูนย์ได้หนึ่งติดลบสามคูณหนึ่งได้ติดลบสาม ศูนย์บวกติดลบสามได้ติดลบสามติดลบสามคูณติดลบสามได้เก้าติดลบหกบวกเก้าเป็น สาม สามคูณสามเป็นไม่โทษทีติดลบสามคูณสามเป็นติดลบเก้า แล้วก็แปดบวกกับติดลบเก้าได้ ติดลบหนึ่งติดลบสามคูณติดลบหนึ่งได้สามติดลบสามบวกสามเป็นศูนย์ ครับประมาณนี้ครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะสรุปได้ว่า มันจะเป็น x กำลังสาม ลบ สาม x กำลังสองบวก สาม x แล้วก็ลบด้วยหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ครับอืมฮึ อ่าแล้วเสร็จแล้วเราก็น่าจะ น่าจะแยกได้อีกนะ อืม x ลบหนึ่งลองเอา x ลบหนึ่งมาหารถ้า x ลบหนึ่งมาหารตรงนี้ก็จะต้องเป็นหนึ่ง นะครับเหมือนเดิมชักศูนย์ลงมาศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่งติดลบสามบวกหนึ่งได้ ติดลบสองติดหนึ่งคูณติดลบสองได้ติดลบสอง สามลบสองเหลือหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่ง ติดลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นศูนย์ โอเคมันก็ประมาณนี้ครับแล้วก็สุ่มมาเรื่อยๆอีก อันนี้ก็สุ่มอีกหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งคูณหนึ่งเป็นหนึ่งติดลบสองบวกหนึ่งได้ติดลบหนึ่ง หนึ่งคูณติดลบหนึ่งได้ ติดลบหนึ่ง หนึ่งบวกติดลบหนึ่งเป็นศูนย์ ตรงนี้ก็จะเป็น x ลบหนึ่ง อ่ะประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น โอเค ลักษณะเนี้ย เราก็จะสรุปได้ว่า x กำลังสี่ ลบ หก x กำลังสอง บวก แปด x ลบ สาม แยกตัวประกอบออกมาเป็น x บวก สาม คูณกับ x ลบ หนึ่ง ยกกำลังสาม ประมาณนี้ครับ แต่มีอีกวิธีหนึ่ง อืม ถ้ากรณีที่เป็น x ที่เป็นเลขชี้กำลังแค่ x กำลังสองครับ เราอาจจะใช้วิธี แยกตัวประกอบด้วยวิธีคูณไขว้ได้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อย่างอันเนี้ยจะแยกออกมาเป็น x กำลังสี่ลบ หก x กำลังสองบวก แปด x ลบ สาม เท่ากับ x ลบ สาม เอ้ยโทษทีครับ x บวก สาม คูณกับ x กำลังสามลบ สาม x กำลังสอง บวก สาม x ลบ หนึ่ง อันนี้ก็แยกออกมาได้อีก x บวก สาม คูณกับ x ลบ หนึ่ง แล้วก็คูณกับ x กำลังสองลบ สอง x บวก หนึ่ง โอเค ประมาณนี้ครับ เหลือจริงๆถ้าเป็นเลขชี้กำลังเป็นสองเราอาจจะใช้วิธีการคูณไขว้ได้ครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ หลักการคูณไขว้ก็คือ เดี๋ยวลองจะทำอะไรให้เล่นดูดูเล่นๆก่อนนะครับ x บวกสามลองเอา x บวกสามคูณ x บวกสองนะครับความจริงไอ้คูณไขว้นี่ก็ลืมนะครับ จะต้องมาทดสอบต้องมา test test แล้วจะได้นึกภาพออกอันดับแรกเอาสามคูณสองก่อนเป็นหกก็เหมือนคูณปกติครับอันนี้ก็เป็น สอง x สองคูณ x ได้ สอง x แล้วก็ x คูณสามได้ สาม x x คูณ x ได้ x กำลังสองสังเกตได้ว่าไอ้คูณไขว้เนี่ยกันเนี่ยมันจะได้เป็นพจน์เลขมันจะรวมกันแล้วมันจะเป็นสัมประสิทธิ์ของ x ส่วนตัวท้ายคูณกันก็จะเป็นหลักหน่วยตัวหน้าคูณกันก็จะเป็นเลขสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองอ่าประมาณนั้นนะครับอ่าแล้วเรามาดูจุดประสงค์เราคือต้องการแยกตัวประกอบของ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งนะครับอืมเราก็จะเราก็จะต้องหาตัวที่คูณกันได้ x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งลักษณะเนี้ยมันก็ยังไงไงก็ต้องเป็นหนึ่งอ่ะก็ลองดูหนึ่งกับหนึ่งได้ไหมอืมหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งบวกคูณไขว้บวกกันได้สอง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งก็อันนี้ก็จะเป็น x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งโอเคเป็นไงไม่ตรงอันนี้เอาใหม่หนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งติดลบหนึ่งคูณติดลบหนึ่งได้หนึ่งติดลบหนึ่งคูณหนึ่งแล้วก็บวกกับติดลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ติดลบสอง x คูณหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งอันเนี้ยอ่าแปลงได้เป็น x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งอ่าโอเคตรงละอันนี้ก็จะเป็น x ลบหนึ่ง x ลบหนึ่งโอเคสรุปใจความได้ละ x บวกสามคูณ x ลบหนึ่งคูณ x ลบหนึ่งยกกำลังสองจัดรูปสวยๆเป็น x บวกสามคูณ x ลบหนึ่งยกกำลังสามประมาณนี้ครับอือหือ